สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บูธ MSI ฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับในงาน Computex 2017 เราจะพาไปดูโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ มากมายเลยเริ่มต้นเปิดหัวกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ครับ ge73 VR Raider นะครับ ไม่ใช่ Jack Rider นะครับ แต่เป็น Raider รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก GE ที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดออกแบบตรงนี้เป็นอลลอยนะครับอลูมิเนียมอลลอยทั้งหมดเลยไฟใหม่ด้วยนะครับ สวยงามมาก ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่คร่าวๆ เดี๋ยวหลังท้ายๆวิดีโอเนี่ยจะมีรีวิว กึ่งๆฉบับเต็มให้ได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมี press con ให้ดูกันด้วยอ่ะเราไปต่อกันตัวนู้นกันดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ GS73 VR Stealth นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่มีวางขายในบ้านเราแล้ว จุดเด่นคือความบาง และใช้ GTX 1070 นั่นเองนะครับ นี่ฮะ สวยงามมาก ตัวนี้โน้ตบุ๊กล่องหนนะฮะ ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะครับ เป็น GT75 VR ตัวนี้บอกได้เลยว่าฮอตมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร วิดีโอตัวนี้ตอนท้ายมีให้ดูแน่นอน ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวที่พัฒนาใหม่เช่นกัน หลายคนสงสัย เอ๊ะ GT83 มันก็เก่าแล้วนี่ แต่ว่าตัวนี้ใส่ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามา เช่นไฟ RGB ที่คล้ายๆกับตัว Raider สามารถ control ได้เป็น แป้นต่อแป้น ปุ่มต่อปุ่มนะครับ ไฟจะแยกกันต่างหากเลย ระบบเสียงใหม่ Nahimic 2 Plus และอื่นๆอีกมากมายนะครับ GT83 VR ตัว High End สำหรับ MSI ได้รับ Best Choice Award ด้วยนะ ระบบเสียง Hi-Res Super Res 4 Cooler Boost Titan ด้วยเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ GL62M นะครับ เป็นตัวใหม่ เป็น GL รุ่นใหม่ว่างั้นเถอะนะฮะ ดีไซน์ก็ลักษณะแบบเรียก GL ก็คือจะใช้เป็นพลาสติกโดย base หลักนะครับ ไฟเป็น Single Backlight สีขาว สเปคนะครับ ก็เป็น 1050 Ti Core i7 นะครับ โดยภาพรวมแล้วตัวนี้ราคาผมเดาน่าอยู่ประมาณ 30,000นะครับ ประมาณ 30,000 ก็เป็นอีกตัวคุ้มตัวหนึ่งที่น่าจะมาทำตลาดในเร็วๆนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็น ge72 VR Apache ตัวนี้หลายๆ คนคงคุ้นเคยกันดีในแง่ของความคุ้มอยู่แล้ว เช่นกันกับตัวต่อมา ก็คือ GE62 VR Apache แน่นอนตอนนี้รีวิวกันเต็ม YouTube เต็ม Facebook ไปหมดแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น GS43 VR Phantom CX62 นะครับ ตัวระดับเริ่มต้น ตอนนี้เหมือนในประเทศไทยเริ่มหายไปแล้ว แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะมีโมเดลใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามา เช่นกันกับตัว PL และ PE ในฝั่งของ Prestige Series จากทาง MSI สำหรับทำภาพ ซึ่งก็ยังมี Active อยู่ในตลาดนะครับ ใช้การ์ดจอ 1050 แต่ body น่าเสียดายที่ยังเป็น body ในรูปแบบที่เป็น body รุ่นเก่าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะ PL หรือ PE ทั้ง 2 ตัวนะครับ GE 62 VR Camo Sport นะครับ ก็จะเป็นลวดลายทหารอันนี้ ผมรีวิวไปแล้วแหละสามารถดูย้อนหลังกันได้ เช่นกันกับบอดี้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ World of Tanks Series GP 62M รุ่นใหม่นะตัวนี้สวยดีนะครับลวดลายเนี่ย ไม่ลอกนะครับ เพราะว่าฝังไปในเนื้อแล้วมีเคลือบกันอีกชั้นหนึ่ง เล่นเกมได้อย่างจัดเต็มลวดลายสวยงามใครที่ชื่นชอบเกม World of Tanks ต้องชื่นชอบตัวนี้แน่นอน การ์ดจอเป็น 1050 Ti กันด้วย ส่วนอีก 2 ตัวก็คือตัวที่ค่อนข้าง แปลกและใหม่ทีเดียวนะฮะในท้องตลาดบ้านเราน่าจะแทบไม่เคยเห็นเลย ข้างหลังเอ๊ะ เฮ้ยหลายๆคนงงว่าเป็น GL หรือเปล่าไม่ใช่นะครับวันนี้คือ GF 62 รุ่นใหม่ i7 นะครับ 770 HQ และ GTX 1050 Ti หน้าจอก็จัดไป IPS ก็ได้ หรือจะ Wide View Angle ก็ได้เช่นกันนะครับ ด้านในมีไฟ RGB ด้วย มันเป็นตัวลูกผสมหรือเปล่า เหมือนเอา GL มาผสมกับ GE กลายเป็น GF ตรงนี้จะแดงๆด้วย เอ๊ก็ดูเป็น gaming ดีนะครับ สวยดีสวยดี ราคาก็น่าจะไม่แรงนะฮะ ประมาณน่าจะ 30,000 กว่านะครับผม ปิดท้ายกันอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ GV62 อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะ มีไฟหรือเปล่าเนี่ย มีไฟสีแดงนะครับ ขอบเป็นสีแดงหมดเลย ดูสวยดี น่าจะเป็นตัว Entry จริง ๆ นะฮะ ตัวนี้ GV62 การ์ดจอ 1050 Ti เช่นกันนะครับ สวยงามอยู่ในระดับที่ น่าจะราคาเอื้อมถึงแน่นอน GTX 1050 Ti ด้วย โอ้โห เฮ้ย แปลกดีเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับมาไต้หวันต้องเจอของแปลกๆกันอยู่แล้ว โอเค ยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูงาน MSI Press Conference ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมไปดูกันได้เลยครับ
Of the gaming laptop right there on your right hand side.
GE73 VR Rider นะครับ ตัวใหม่ที่ ผมได้แจ้ง ไปแล้วว่าสีไฟเนี่ยฟุ้งฟิ้ง
That's the Type C graphic card.
ซูมเข้ามาเลยครับ ใกล้ ๆ เลยฮะ
Go check it out too.
นี่ฮะสังเกตเห็น ไฟไหมครับที่ผมบอกไปว่าสามารถ
If you are looking for somebody to interview, yes, we do have a group interview section.
control ได้ทุกปุ่ม ตัวปุ่ม กดเนี่ยก็จะเป็น feeling ใหม่ด้วยนะ ตัว body โน้ตบุ๊ก
Ask around to our staff, we'll
เองก็ถือว่าทำใหม่ด้วย เช่นกันนะครับ
get you a perfect interview, either TV, magazine, website, or journalist.
ตรงนี้จะ เป็น วัสดุใหม่ทั้งหมดอลูมิเนียมอล ลอยนะฮะตัว touchpad
I'm Dennis. Don't forget, we have a gaming night tonight at Omi Club.
นี่ ผืนใหญ่เหมือนเช่นเคยนะครับ Steel Series Dynaudio ลำโพงใหม่
If you know how to get there, check out with any staff.
และ ที่สำคัญหน้าจอนะ ครับ หน้าจอพี่แกเป็น 120 เฮิร์ตซ์
They will show you the address. I'm Dennis. Thank you for coming out.
120 เฮิร์ตซ์เลยนะฮะ
Have a great
3 millisec ด้วยปกติ
Computex. And by the way,
ในรุ่นก่อนๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก
happy Dragon Boat Festival.
5 millisec แต่ตัวนี้ใส่มาให้ได้เจ๋งมาก
I see you tonight at MSI
120 เฮิร์ตซ์ 3 millisec
Gaming Night. Have a good one.
สุดยอดจริงๆ CPU เป็น i7 770 HQ นะครับ ส่วนการ์ดจอ GTX 1050 ขออภัย GTX 1070 นะครับ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่า นี่ด้านหลังของตัวเครื่องนะฮะ ออกแบบใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะ ด้านหลังของตัวเครื่อง สามารถแกะอัปเกรดได้ง่ายๆ heat pipe มีทั้งหมดรู้สึกจะอยู่ที่ 7 เส้น เป็นพัดลมแบบ Cooler Boost 5 และฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมาย ด้านหลัง โอ้โห ดูซะก่อนนะฮะพี่แกทันสมัยมากๆ อันนี้คือ GE ปกติ body มันจะเป็นพลาสติก แต่ตัวนี้ข้างหน้าเนี่ย feeling เลย อลูมิเนียมอลลอย สวยงามแน่นอน ราคามี 6-7 หมื่น ชัวร์ๆนะครับสำหรับตัวนี้ ในส่วนของ cooling นะฮะจะมีพัดลมด้วยกันนะครับ 2 ตัวแล้วก็จะมี heat pipe ทั้งหมด 7 เส้น แบ่งเป็นการ์ดจอและในส่วนของ CPU นะครับ นี่แหละจะอยู่ใน GE ทั้ง 73 และ 63 รุ่นใหม่นะครับ ที่จะมีชื่อต่อท้ายว่า Raider นั่นเอง Cooler Boost 5 ตัวล่าสุด หมดห่วงได้เลยในเรื่องของความร้อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น GE 63 VR Rider นะครับ คล้ายๆกับ 73 เมื่อกี้ แต่ว่าจะเป็นตัวขนาด 15.6 นิ้ว ตัว 73 จะเป็น 17.3 นิ้วนะครับ แน่นอนไฟฟุ้งฟิ้งเหมือนกัน body โดยภาพรวมเหมือนกัน แต่ถูกย่อส่วนลงมานะครับแรม 16 กิก i7700HQ การ์ดจอ GTX 1070 แล้วก็สเปคอื่นๆ อีกมากมายที่น่าสนใจ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับหมดห่วงเรื่องความร้อนเพราะใช้พัดลมอย่าง Cooler Boost 5 7 Heat Pipe นะฮะ และที่สำคัญเลยลำโพง Giant Speaker หน้าจอ 120 Hz พอร์ตเชื่อมต่อจะเห็นว่าค่อนข้างโดดเด่นนะฮะ มีไฟด้วยสามารถปิดได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทั้ง Thunderbolt ทั้ง 3.0 มาให้หมดเลยนะ หน้าจอ 120 Hz แบบนี้ 3 millisec แบบนี้เล่นเกมคงจะฟินน่าดูควบคู่กับ GTX 1070 หมดห่วงกระตงกระตุกไม่มีนะครับ แต่แปลกนิดนึง เพราะว่ามันใส่แรม6 กิกมาปกติ 1070 จะเป็น8 กิก ดังนั้นราคาน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะพอรับได้อยู่นะครับ น่าจะไม่สูงจนเกินไป เพราะสเปคก็มีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับตัวโน้ตบุ๊กมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ GT75 VR Titan ตัวนี้มาพร้อม Cooler Boost Titan พัดลมใหม่นะครับ แล้วก็มีเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่าปัดเสี้ยนแบบใหม่นะครับ เป็น metal แบบปัดเสี้ยนรุ่นรูปแบบใหม่ คีย์บอร์ดสำคัญมากเลย เพราะว่าเป็น Rapid Mechanical RGB นะครับ เป็นคีย์บอร์ด Mechanical แบบใหม่จาก Steel Series ไฟเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะครับ ไฟนี่สามารถปรับเรียงปุ่มได้ มาพร้อม Killer Multi LAN แบบใหม่นะครับ แล้วก็ Killer Shield แบบใหม่ด้วยเช่นกัน แน่นอน CPU i7 รหัส K การ์ดจอ 1080 สามารถได้ถึง SLI เลย หน้าจอ 120 Hz นับว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรน่าสนใจสุดๆ นะครับห้ามพลาดเด็ดขาด ตัวนี้เดี๋ยวเจอกันรีวิวกับ ADBIG ได้แน่นอนนะฮะ นี่คือทั้งหมดของในฝั่งโน้ตบุ๊กจากทาง MSI นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บูธ MSI เอง หรือว่าจะเป็นในงาน Press Conference ที่ Hammer House ที่ไต้หวันเองนะครับ ก็ถือว่ามีโน้ตบุ๊กใหม่ๆ พร้อมศักยภาพที่โดดเด่นมากมายเลยมีซีรีส์ GF GV แปลกๆ เยอะ แล้วก็ตัวใหม่อย่างในส่วนของ GT75 นะครับ ในส่วนของ Aegis โอ้โห เยอะแยะมากมายที่ผมพูดไม่ถึงจริงๆ นะครับ คีย์บอร์ดใหม่ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวรอดูรีวิวจากทาง ADBIG ได้เลยในประเทศไทย น่าจะเข้าไปขายในอีกไม่นานนี้ นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและขอบคุณทาง MSI และ partner ที่น่ารักทุกท่านด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ADBIGด้วย อยากดูอะไรพิมพ์เอาไว้ได้เลยด้านล่างเพราะผมยังอยู่ไต้หวันอีกนานนะครับ เดี๋ยวเจอกันได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม